ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 75 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 245 การแข่งขันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันคู่ระหว่างทีมญี่ปุ่นกับทีมฝรั่งเศส ทวีความดุเดือดมากขึ้นกว่าเดิม ทางฝั่งทีมฝรั่งเศสเอ็ดการ์ดได้แสดงความสามารถพิเศษ paint ศิลปะออกมา แล้วได้บุกจู่โจมใส่ทีมญี่ปุ่น ทางโมริก็ได้งัดความสามารถพิเศษของตนเองที่มีอยู่ออกมาเช่นกัน ด้วยการรับระหว่างแข่งแล้วจู่ๆรูปแบบการเล่นและการเคลื่อนไหวได้เปลี่ยนแปลงไป โมริไล่อัดทีมฝรั่งเศสไปไม่เป็นเลยทีเดียว ในเซตที่ 2 ทีมญี่ปุ่นขึ้นนำ2-0 เกม แล้วเอ็ดการ์ดเลยเข้ามาคุยกับโจนาธานว่า เฮ้โจนาธาน นายเก็บข้อมูลพวกนั้นได้ไหม โจนาธานเลยตอบกลับไปว่า ไม่ได้เลยล่ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่เคยเก็บข้อมูลผู้เล่นที่กำลังหลับระหว่างแข่งน่ะ เอ็ดการ์ดเลยบอกว่า งั้นพวกเราไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะ paint ตัวนายละกันนะ แล้วเอ็ดการ์ดก็ได้วาดลวดลายไปยังใบหน้าของโจนาธาน จากนั้นนิสัยของโจนาธานได้เปลี่ยนไป แล้วได้บอกกับยานางิไปว่า เฮ้ นายน่ะ รู้สึกจะใช้เทนนิสข้อมูลใช่ไหม อ้าว ลองรับลูกจากฉันแบบนี้หน่อยเป็นไง ทางผู้ชมในสนามถึงกับอึ้ง เลยอุทานมาว่า เฮ้ย ดูนั่นสิ โจนาธานนั่นเปลี่ยนไปคนละคนเลยละ จากนั้นยานางิก็ได้ตีลูกโต้กลับไป ทางโจนาธานถึงกับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรกัน การโจมตีแบบนั้นมันใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอกน่า ทางคามูเลยพูดถึงโจนาธานว่า หมอนั่นสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยได้หลายบุคลิก โจนาธานเป็นหนึ่งใน Miracle Art ที่น่าตกตะลึงเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากการ paint ของเอ็ดการ์ดเป็นเหมือนเสมือนการสะกดจิตโจนาธานเข้าไปทำให้โจนาธานนั้นเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นอย่างไงล่ะ อินุอิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่าเรนจิก่อนหน้านี้คงวิเคราะห์ความสามารถของเอ็ดการ์ดเทนนิสศิลปะอย่างสมบูรณ์แบบในเซตแรกแล้วล่ะ แต่คงไม่คาดคิดว่าเอ็ดการ์ดน่ะจะใช้ความสามารถนี้มาให้กับ partner แบบนั้นทำให้ข้อมูลที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ผิดพลาดไปหมด โดยเฉพาะข้อมูลของโจนาธานที่มีบาดแผลมากที่สุดเลยล่ะนะ ทางอิคุโตะก็พูดออกมาเช่นกันว่า แสดงว่าช่วงแรกมันก็แค่เป็นการอุ่นเครื่องสินะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรนจิคาดการผิดพลาด ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กคนนั้นจะมีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปแบบนี้นะ จากนั้นโมริก็ได้ตีลูกย้อนกลับไป โดยใช้แบ็คแฮนด์ ทางโจนาธานก็ได้ตีลูกโต้กลับไป เรนจิได้วิ่งเข้าไปรับลูกอย่างรวดเร็วพร้อมทางวิเคราะห์ว่าลูก return ทำมุม 33 องศา ความเร็ว 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ แล้วยานางิก็ได้เข้าไปรับลูกนั้น แล้วก็ได้ตีสวนกลับไป ลูกนั้นลงคอร์ตทางฝั่งทีมฝรั่งเศส กลายเป็นเกมทีมญี่ปุ่นไล่มา 4-5 เกม ทางคิริฮาระเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่า โอ้เยี่ยมไปเลยครับรุ่นพี่ยานางิยังไงซะเทนนิสข้อมูลของรุ่นพี่น่ะไร้เทียมทานอยู่แล้วล่ะครับ ยูกิมุระก็ออกมาพูดเช่นกันว่า ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่โมริที่เล่นถ่วงเวลาเอาไว้ คอยให้ยานางิมีสมาธิแล้วเก็บข้อมูลมากขึ้นสินะ โมริเลยเข้ามาถามยานางิว่าเกมหน้าเราต้องเล่นอย่างเอาจริงเอาจังแล้วล่ะนะ ว่าแต่นายเก็บข้อมูลมาได้ทั้งหมดแล้วหรือยังล่ะ อย่างนี้ ทางฝั่งทีมฝรั่งเศสเอ็ดการ์ดได้บอกว่างั้นก็ดีแล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าพวกนายจะเก็บข้อมูลพวกฉันมาแล้วสินะ แต่ก็ต้องยอมแพ้ซะเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะ paint เจ้าหุ่นเชิดของฉันให้เป็นอีกแบบหนึ่งเอง แล้วเจ้าเอ็ดการ์ก็ได้ paint หน้าของโจนาธานเป็นรูปแบบใหม่ แล้วเอ็ดการ์ก็ได้พูดอีกว่า แย่หน่อยนะ พวกนายอุตส่าห์เก็บข้อมูลมาจนถึงตอนนี้ แต่คงใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะ โมลิเลยอมยิ้มออกมา แล้วบอกทีมฝรั่งเศสไปว่า อย่างนี้น่ะ ไม่ได้เอาแต่เก็บข้อมูลพวกนายอย่างเดียวหรอกนะ พวกเราสามารถซึมซับรับข้อมูลจากพวกนายโดยตรงเลยล่ะนะ เมื่อเจ้าโจนาธานเห็นแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่า ไม่จริงน่าเจ้าพวกนั้นเหมือนกับพวกฉันเลย เอ็ดการ์ดเลยบอกว่า ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ พวกนายสามารถส่งผ่านข้อมูลถึงกันได้ อย่างนั้นเหรอเนี่ย ทางโจนาธานได้พูดถึงโมลิว่า ก็ไม่น่าเชื่ออยู่ดีนั่นแหละ เขาคนนั้นสามารถรับข้อมูลในขณะที่เขากำลังหลับลึก และเคลื่อนไหวอย่างไม่มีแผนเนี่ยอะนะ อินุอิเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้ตัวเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนั้น แต่ด้วยความสามารถพิเศษของรุ่นพี่โมลิละมั้ง ที่สามารถทำแบบนั้นได้ เป็นหนึ่งเดียวกับสุดยอดข้อมูลที่มาจากยานางิยังไงล่ะ แล้วจากนั้นยานางิก็ได้เปิดฉากบุกใส่ทีมฝรั่งเศส ได้ตีลูกพุ่งไปข้างหน้า อัดใส่ผู้เล่นทีมฝรั่งเศส ทางเอ็ดการ์ดได้บอกว่า โอ้ ลูกพุ่งมาถึงข้างเน็ตเลยสินะ งั้นก็โต้กลับด้วย Elephant Knife แล้วเอ็ดการ์ดก็ได้วาดรูปช้างออกมาโจมตีใส่ทีมญี่ปุ่น แล้วได้บอกโจนาธานไปอีกว่า โจนาธาน นายป้องกันพื้นที่ที่เหลือเอาไว้เลย โจนาธานเลยตอบกลับไปว่า โอเคได้เลย แต่ร่างกายของฉันมีข้อจำกัดอยู่นะ คงไปวิ่งรับทั่วสนามไม่ได้หรอก ฉันคิดว่าลูกน่าจะตกทางตรงกลางคอร์ตมากกว่านะ อย่างนี้เลยบอกว่าไม่ใช่ตรงนั้นหรอกฉันจะตีไปทางด้านขวาตั้งหากล่ะแล้วจู่ๆโมริขณะหลับก็ได้ใช้เทคนิคลูกกายกรรมหย่อนลูกเบาๆไปทางด้านขวาทางฝั่งทีมฝรั่งเศสลูกนั้นได้ลงคอร์ดไปกลายเป็น0-15อย่างนี้เลยเดินมาบอกกับโมริว่ารุ่นพี่โมริครับลูก return เมื่อกี้เป็นลูก return ที่ดีที่สุดเลยนะครับลูกตกห่างจากคอร์ตเพียงแค่ 4.06 มิลเองนะครับจากนั้นทีมญี่ปุ่นได้เปิดฉากบุกอย่างต่อเนื่องได้ใช้เทคนิคการหลับของโมริระหว่างแข่งไล่อัดทีมฝรั่งเศสจนกลายเป็นเกมทีมญี่ปุ่นขึ้นนำ6-5 เกมแล้วอย่างนี้ก็ได้ตีลูก drop volley ลูกได้พุ่งตกข้างหลังทีมฝรั่งเศสกลายเป็นเกมเซตทีมญี่ปุ่น7-5 เกมทางผู้ชมในสนามถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อทีมญี่ปุ่นสามารถต่อกรกับทีมอันดับที่3ของโลกได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันคิดว่าพวกนั้นจะจบตั้งแต่ทีมฝรั่งเศสขึ้นนำ5-0 แล้วนะจากนั้นเข้าสู่ช่วงพักเบรกเอ็ดการ์ได้พูดว่าน่าสนใจจริงๆนะเจ้าเด็กหัวไข่มอต้นนั่นสามารถประสานงานกับเด็กมอปลายได้อย่างยอดเยี่ยมทางบาดอกเลยตะโกนบอกเอ็ดการ์ไปว่าเป็นไงบ้างล่ะเอ็ดการ์นายโอเคไหมถ้านายแพ้ในแมตช์นี้ฉันจะระบายสีบนหน้าของแกเองเอ็ดการ์เลยตอบบาดอกกลับไปว่าเฮ้ยแบบนั้นมันไม่ตลกเลยนะเฟ้ยเจ้า handsome โจนาธานเลยเข้ามาบอกเอ็ดการ์ดว่าพวกเราจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะนะเอ็ดการ์ดนายช่วย paint สีบนใบหน้าเพิ่มอีกทีสิเอ็ดการ์ดเลยตอบโจนาธานไปว่า เรื่องนั้นนายไม่จำเป็นต้องบอกฉันก็ได้นะแล้วอีกอย่างหลังจากนี้ไป นายน่ะต้องเรียกฉันว่ามิสเตอร์ด้วยล่ะ จากนั้นทีมฝรั่งเศสได้เปิดฉากบุกใส่ทีมญี่ปุ่นราวกับพายุโหมกระหน่ำฟูจิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแย่ละเซตที่3ทีมเราเริ่มต้นได้ไม่ดีเลยกลายเป็นว่าเซตนี้ทีมเราโดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยทีมฝรั่งเศสก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมสินะ กลายเป็นว่าเซตที่3ทีมฝรั่งเศสออกนำไปอย่างขาดลอย5-0 เกมด้วยกัน เอ็ดการ์เลยบอกว่าความพยายามของพวกนายมันสูญเปล่าแล้วล่ะนะขอโทษด้วยล่ะพวกนายคงหนีจากสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะนะ ทางโจนาธานเลยตะโกนบอกเอ็ดการ์ดว่ามิสเตอร์เอ็ดการ์ดครับผมว่ามันแปลกอยู่นะครับทำไมจู่ๆพวกเราได้เกมจากพวกนั้นง่ายเกินไปเจ้าหัวไข่นั่นการเล่นมันเปลี่ยนไปในเซตที่2น่ะ อย่างนี้ที่กำลังเสิร์ฟอยู่ได้พูดถึงเจ้าโจนาธานว่าความเป็นไปได้ที่การเคลื่อนไหวของเจ้านั่นจากสถิติลูก short cross ลูก spin ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีปัญหาเราสามารถรับมือได้แน่ ทางเอ็ดการ์ดเลยบอกกับโจนาธานว่า 5 เกมก่อน ฉันคิดว่าพวกนั้นมันมีข้อมูลพวกเรา วิเคราะห์ได้อย่าง perfect แต่ฉันว่ามันฟลุกมากกว่าละมั้ง แล้วยานางิก็ได้หยิบลูก แล้วก็เสิร์ฟออกไป แต่ยานางิเหมือนกำลังจะวูบหลับไป ทางเอ็ดการ์ดเห็นแบบนั้น เลยพูดว่านายน่ะคงลืมไปอีกหนึ่งอย่างสินะ ว่าทางพวกฉันก็สามารถเก็บข้อมูลจากพวกนายได้เหมือนกันนะ จากนั้นทีมฝรั่งเศสก็ได้ขึ้นนำ 0-15 0-30 0-40 แล้วเข้าสู่ match point เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกโฮริโอถึงกับตะโกนออกมาว่าในระหว่างแข่งขันพวกนั้นสามารถวิเคราะห์ได้อย่างหมดจดอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย ทางโจนาธานได้พูดว่าไม่มีช่องโหว่หรอกนะ ข้อมูลระหว่างหลับ ฉันได้วิเคราะห์มาอย่างละเอียดแล้วล่ะ แล้วยานางิก็ได้พูดพร้อมกับโจนาธานว่าสิ่งที่นายจะพูดก็คือ สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือการ control ข้อมูลอย่างไงล่ะ โจนาธานถึงกับอึ้ง และถึงกับพูดว่าไม่น่าเชื่อ เจ้านั่นรู้ในสิ่งที่เราจะพูดด้วยงั้นเหรอเนี่ย แล้วยานางิก็ได้ตีลูกโต้กลับ กลายเป็น 15-40 แล้วยานางิก็ได้อ่านความคิดของเอ็ดการ์ดแล้วก็พูดออกมาว่า นายรู้ได้ไงกันยานางิเรนจิ เพราะต่างฝ่ายก็เก็บข้อมูลกันทั้งคู่ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำแบบนั้นได้ นายคงจะคิดแบบนั้นสินะ โมริเลยหันหน้ามาบอกกับยานางิว่า พวกนายน่ะอย่าประเมินค่าเสนาธิการแห่งริกไข่ต่ำเกินไปสิ แล้วการแข่งขันคู่นี้จะจบลงแบบไหน ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปรินออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 75 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 245 ก็คือว่าก็ขออภัยที่แอร์ก็ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้เวลาแปลไปพอสมควรเลยนะครับ ก็ขออภัยอย่างยิ่งที่ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็น spoil มังงะ EP ที่ 76 นะครับผมจะเป็น EP ที่มันมากครับเพราะว่าเลียวมะกับเจ้าปรินซ์นะครับก็จะได้เจอกันอีกรอบครับ ก็จะเป็นศึกเทนนิสแข่งขันบนหลังม้านะครับนี่ก็ต้องติดตามกันเลยนะครับผมก็ถ้าใครต้องการให้แอดทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะมาสอบถามพูดคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับ เพจก็คือเป็น Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนะครับ ก็จะลงคลิปก่อนนะครับ ผมก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปก่อนก็สามารถ เข้าไปกดถูกใจเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมเนาะเขาดาว10,000 sub ของแอดนะครับผมก็สามารถกดสมัครตามนี้ได้เลยนะครับคือแอดก็จะปรับราคาให้ต่ำที่สุดนะครับแต่ว่ามันได้เท่านี้จริงๆครับคือพยายามปรับให้ต่ำกว่านี้แล้วก็มันไม่ได้จริงๆครับก็เอาประมาณนี้นะครับผมก็แค่ราคาขั้นต่ำครับก็สามารถลุ้นรับรางวัลได้เลยนะครับผมรางวัลก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนครับ New Prince Tennis นะครับผมก็คือจะเป็นภาค World Cup นะครับก็แอดก็จะแจกทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะครับเดี๋ยวแอดก็จะอัปเดตนะครับว่ามีจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมกี่คนแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่แอดได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะ EP ล่าสุดตอนที่356 ถึง 358 กันเลยนะครับเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าเรียวมะอาจจะเจอกับเรียวกะหรือเปล่าครับโอ้โหนี่ก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับก็ถ้าดูจากเนื้อเรื่องนะครับที่ดำเนินอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนาะก็จะเห็นว่าเดี่ยวมือหนึ่งนะครับก็จะเป็นโทคุงาวะเนาะซึ่งโทคุงาวะนี่ก็น่าจะเจอกับกัปตันทีมฝรั่งเศสเนาะก็ชื่อว่าอันโตนิโอนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นเดี่ยวมือหนึ่งน่าจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เดี่ยวมือสองครับตอนนี้ก็คือจะเป็นเรียวมะก็จะปะทะกับคินทาโร่นั่นเองครับซึ่งก็ไม่พลิกโผหรอกอาจจะมีการแข่งขันที่แบบดุเดือดแล้วก็จะเป็นเรียวมะนะมั้งที่อาจจะเฉือนไปได้แล้วก็จะไปเจอกับเรียวกะนั่นเองเพราะว่าเหมือนกับว่าอาโตเบะนะครับลงแข่งในเดี่ยวมือ3เพื่อจะชิงตำแหน่งในเดี่ยวมือ3ใน การแข่งขันจัดอันดับภายในนั่นเองซึ่งอาจจะมีความเป็นได้สูงนะครับที่จะเจอกับเจ้าโรมิโอที่แห่คุกออกมานั่นเองครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่ามันจะลงเอยแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นตามเนื้อเรื่องหลักอีกทีนะต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์บอกว่าอัจฉริยะฟูจิไม่ได้ลงแข่งรอบชิงหรอครับแอดอ๋ออันนี้คือรอบชิงก็อย่างที่บอกครับคือว่ายังไม่มีกำหนดตัวผู้เล่นออกมานะครับผมก็จะมีการแข่งขันศึกจัดอันดับภายในของทีมญี่ปุ่นขึ้นมานะครับซึ่งฟูจินะครับก็ได้ลงนะครับผมลงแข่งขันเนาะแต่ตามเนื้อเรื่องนะครับยังไม่ปรากฏออกมาว่าฟูจิจะลงชิงตำแหน่งในตำแหน่งอะไรนะครับผมก็มีความเป็นได้สูงว่าจะเป็นเดี่ยวก็ได้นะครับลงเล่นเดี่ยวก็ได้ก็มีความเป็นไปได้เนาะก็เห็นในตามเรื่องก็แค่ว่าตัวฟูจินั้นเหมือนกับได้ถือแร็กเก็ตออกมาแล้วก็มีการแบบว่า
ครับ
warm up หรือตีลูกเดาะไปมาตามนี้นะครับผมก็แอดคิดว่าน่าจะลงชิงตำแหน่งอยู่แล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันต่ออีกทีว่าฟูจิจะได้แข่งแล้วก็เจอกับใครเนาะนี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่3บอกว่าเรียวมะเจอกับคินทาโร่ครั้งแรกตอนไหนครับแล้วทำไมต้องเรียกโคชิมาเอะโอ้โห นี่เป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าบางคนมีคนสงสัยต้องเยอะเลยครับว่าทำไมคินทาโร่ถึงเรียกเรียวมะว่าโคชิมาเอะเนาะเดี๋ยวแอดก็จะตอบแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับคือว่าเรียวมะเจอกับคินทาโร่ครั้งแรกตอนไหน ก็ถ้าจะไม่ผิดเหมือนกับว่าเป็นหลังเสร็จศึกที่โรงเรียนเซงคุเจอกับโรงเรียนฮิงะนะครับเหมือนกับเรียวมะได้เข้าไปสนามกีฬาเทนนิสที่เป็นรอบชิงที่จะเจอกับสาธิริไคแล้วก็บังเอิญไปเจอกับคินทาโร่พอดีนะครับน่าจะเป็นตอนนั้นเนาะน่าจะเป็นตอนที่6นะมั้งถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนโคชิมาเอะ ก็คือไม่มีเปิดเผยในตามเนื้อเรื่องนะครับเหมือนแอดจะเจอในนิยายเนาะเหมือนกับว่าโคชิมาเอะนะครับเหมือนจะมีความหมายว่าบุคคลที่อยากจะเจอมากที่สุดนั่นเองเหมือนกับในตามนิยายได้บอกว่าชิราชิได้เล่าสรรพคุณของเรียวมะจนแบบเวอร์วังอลังการในตามเรื่องก็มีนะครับอย่างเช่นมีตัวบึกบึนอย่างกับยักษ์อะไรแบบนี้นะครับผมก็คินทาโร่ก็เสือกเชื่ออีกนะก็ยังเชื่ออีกด้วยนะแล้วหลังจากนั้นก็คือคินทาโร่ก็เลยเรียกเรียวมะว่าโคชิมาเอะนั่นเองครับตั้งแต่เจอกันครั้งแรกก็เรียกว่าชื่อนี้เลยเนาะ ก็น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับผมต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเบียร์อินทำไมแข่งต่อไม่ได้ครับโอ้ถ้าไปติดตามตอนล่าสุดที่แอดเคยทำไปเนาะก็คือว่าเบียร์อินแข่งกับวองนะครับแล้วก็เบียร์อินได้ทุ่มเทพลังสุดชีวิตนะครับก็คือใช้ท่าอารยวิญญาณเองคือฝืนร่างกายตัวเองจนแบบโอ้โหกระอักเลือดเลยทีเดียวนะครับผมเหมือนกับว่าแค่รอดออกมาได้ก็ถือว่าปาฏิหาริย์นะครับผมก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็โอนิด้วยโอนิก็ไม่ไหวเหมือนกันครับบาดเจ็บหนักครับคือข้อมือหักที่เขาเจอกับ QP นะครับก็2คนนี้ก็เป็นตัวหลักของทีมญี่ปุ่นที่ไม่สามารถลงแข่งในรอบชิงได้นะครับต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายกันเนาะบอกว่าแอดคิดว่าเรียวมะจะปล่อยร่างอวตารสู้กับคินทาโร่ไหมครับโอ้โหนี่ชัดเจนครับแอดคิดว่าน่าจะใส่เต็ม max อย่างแน่นอนครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่เต็ม max นี่เรียวมะอาจจะแพ้คินทาโร่นะครับส่วนคินทาโร่ก็มีร่างอวตารไหมก็นี้ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงส่วนเรียวมะกับคินทาโร่นั้นสิ่งที่เหมือนกันคือจะมีสภาวะไร้ที่ตินั่นเองนะครับถ้าสองคนนี้เจอกันนี่โอ้โหใส่เต็มเหนียวแน่นอนครับไม่งั้นโอ้โหแบบว่าการแข่งขันนี่แบบคงยืดเยื้อนานแน่นะครับสองคนนี้เคยแข่งกันเนาะในภาคแข่งขันทั่วประเทศแค่ลูกเดียวนะครับแหม่เล่นกันแบบกินเวลานานมากเลยเนาะแอดคิดว่า2คนนี้นะครับฝีมือน่าจะใกล้เคียงที่สุดละในสายตาของแอดนะแอดคิดว่า2คนนี้แบบใกล้เคียงสุดละฝีมือ2คนนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีนะว่าจัดอันดับศึกจัดอันดับภายในนี่โอ้โหเดือดอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ